เมื่อสักครู่อาจารย์พูดถึงการสื่อสารด้วยอวัจนภาษาด้วยนะคะ การสื่อสารด้วยอวัจนภาษาหมายถึงการสื่อสารที่แสดงออกทั้งทางกาย กิริยา สีหน้า ท่าทาง เป็นต้นค่ะ มาดูตัวอย่างการสื่อสารด้วยอวัจนภาษานะคะ 1. บุคลิกภาพ การติดต่อธุรกิจบุคลิกภาพเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะเป็นสิ่งที่บ่งบอกความเป็นตัวของคุณได้ และยังคงเป็นการแสดงออกถึงความเคารพผู้อื่น บุคลิกภาพที่ดีไม่ได้หมายความว่ามีรูปร่างหน้าตาที่สวย หรือแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่แพง แต่หมายถึงการที่แต่งตัวดูดี เหมาะสมกับเวลา กาลเทศะ และสถานที่ที่ไปค่ะและนอกจากนี้บุคลิกภาพหมายถึงการที่มีกิริยาที่เหมาะสมกาลเทศะ ไม่ลุกลี้ลุกลน มีความมั่นใจในตนเอง และไม่เป็นการเป็นงานจนเกินไปค่ะ 2. การแสดงออกทางสีหน้าค่ะ ในการพูดผู้พูดต้องแสดงถึงสีหน้าให้เหมาะสมกับเนื้อหาและเหตุการณ์ สบตาผู้ฟัง หรือในกรณีที่เป็นผู้ฟัง ควรใช้สีหน้าท่าทางที่แสดงความคล้อยตามต่อผู้พูดด้วยค่ะ และ 3. การเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ การเคลื่อนไหวของร่างกายนำไปสู่ความใกล้ชิดระหว่างคู่สนทนาค่ะ การสื่อสารระหว่างผู้ที่อยู่ใกล้กัน โอกาสที่จะปฏิเสธจะมีน้อยกว่าคนที่นั่งห่างกันค่ะ ผู้พูดที่มีการใช้มือประกอบด้วย หรือผู้ที่พูดไปพร้อมกับเดินไปด้วย จะสร้างความน่าสนใจมากกว่าผู้ที่ยืนพูดเฉยๆค่ะแต่หากเป็นการนำเสนองานให้กับลูกค้า การเดินไปพูดไปก็อาจจะสร้างความรู้สึกน่ารำคาญและงุนงงให้แก่ลูกค้าได้ค่ะ การสื่อสารด้วยอวัจนภาษาข้อถัดมา คือการใช้น้ำเสียงค่ะ น้ำเสียงในที่นี้รวมถึงการใช้เสียงหนัก เสียงเบา การออกเสียง อักขระ ความดัง ความเบาของเสียงผู้พูด การรู้จักใช้น้ำเสียงให้เหมาะสมด้วยค่ะการสร้างอารมณ์ สร้างบรรยากาศ มิใช่ราบเรียบหรือตะกุกตะกัก จนขาดความน่าสนใจ หรือไม่ถึงกับต้องใช้น้ำเสียงเหมือนกำลังเล่นละคร ข้อถัดมาคือการแสดงทีท่า หมายถึงลักษณะท่าทาง เช่น ท่ายืน ท่านั่ง ท่าเดิน ผู้ที่เดินอย่างสง่างาม ผ่าเผย ผู้ที่ยืนตัวตรงย่อมน่าเชื่อถือมากกว่าผู้ที่เดินไหล่ห่อ หรือพักขาข้างหนึ่งในขณะที่พูด ดังนั้นบุคลิกส่วนนี้ค่ะ มีความสำคัญเหมือนกัน ข้อถัดมานะคะ การสบตาค่ะ หรือที่เรียกว่า eye contact ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจนะคะ ดวงตาสามารถแสดงถึงความรู้สึกต่างๆที่ผู้พูดหรือผู้ฟังได้สื่อสารออกมาได้ค่ะ และในบางครั้งสามารถจับสิ่งที่ผู้พูดสื่อออกมาได้ค่ะ ว่ากำลังพูดจริงหรือเปล่า บางทีเราแค่มองตาเราก็รู้แล้วนะคะ ว่ารู้สึกพอใจหรือไม่พอใจ สนใจหรือไม่สนใจค่ะ ในการสื่อสารที่ดีนะคะ ผู้พูดจะต้องมีการสบตากับผู้ฟังเป็นระยะระยะ และผู้ฟังเองก็จะต้องสบตากับผู้พูดเป็นระยะระยะเหมือนกัน เพื่อที่จะเช็คความถูกต้องความเข้าใจ ซึ่งกันและกันค่ะ การสื่อสารด้วยอวัจนภาษาข้อต่อมาค่ะ คือเรื่องของเวลา ในทางธุรกิจเรื่องของเวลามีความสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าสามารถสื่อสารความหมายบางอย่างได้ พนักงานคนใดที่ผู้บริหารเรียกเข้าพบแต่เช้า แสดงถึงสัญญาณบางอย่างค่ะ ซึ่งคงไม่ใช่การแจ้งข่าวการเลื่อนตำแหน่งค่ะ หรือกรณีการเรียกสัมภาษณ์บุคคลเข้าทำงาน บุคคลที่ได้รับการนัดหมายให้เข้าพบในช่วงเวลา 9 โมง ย่อมแสดงถึงการให้ความสำคัญมากกว่าบุคคลที่ได้รับการนัดหมายให้เข้าพบตอน 5 โมงเย็นข้อถัดมาค่ะ คือเรื่องของระยะห่าง ระยะห่างระหว่างคู่สนทนา เป็นสื่อบอกความรู้สึกทั้งสองฝ่ายที่มีต่อกันได้ค่ะ การนั่งใกล้กันแสดงถึงการยอมรับกัน ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเข้าไปใกล้และฝ่ายตรงข้ามถอยออกห่าง นั่นแสดงให้เห็นถึงว่าคู่สนทนายังไม่ยอมรับให้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของตนเองมากค่ะและนี่ก็คือเรื่องของอวัจนภาษาที่คู่สนทนาสามารถสังเกตได้จากบุคลิกภายนอกจากการปฏิบัติตัวของเราค่ะ ดังนั้นในฐานะที่เป็น Co-Tourism Service จงระมัดระวังในเรื่องของการสื่อสารนะคะ เพราะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก